เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะครับ บนพื้นที่กว้างๆจอดรถได้หลายสิบคันเลยนะครับ อยู่ในเมืองนะครับแต่บรรยากาศเงียบสงบเป็นธรรมชาติมากๆนะครับหลังนี้ เป็นบ้านที่มีพื้นที่กว้างนะครับเหมาะสำหรับทำบ้านสวนรักความสงบหรือจัดสวนหย่อมต่อเติมปลูกสร้างได้นะครับ เนื้อที่ถึงสองร้อยตารางวาเลยนะครับ แล้วก็บ้านมีสองห้องนอนสองห้องน้ำครับ จอดรถได้หลายสิบคันครับ แถมแอร์ให้สองตัวเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งตัว โฉนดพร้อมโอนนะครับ ใกล้กับสถานที่สำคัญใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายครับใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้อนามัยหนองค้อ ใกล้ตลาดใกล้เทศบาลสุรศักดิ์นะครับ ใกล้ร้านสะดวกซื้อและยังมีบริการยื่นกู้บริการเช็คเครดิตให้ฟรีด้วยนะครับ ถ้าไม่ผ่านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูบ้านกันรอบๆก่อนนะครับพื้นที่กว้างขวางครับทำประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับจะจัดสวนหย่อมทำสวนต่อเติม ก็เหมาะนะครับ อยู่ในใกล้กับเทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์ด้วยนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับหลังนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะนัดดูที่ก็สายตรงถึงผู้ขายได้นะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ